สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งนะคะ จากเพจ ห้าสิบ ยังฟิตได้
ครับผมครับวันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายโดยแนะนำเรื่องของสี่ท่าหน้าท้อง
ค่ะเดี๋ยวโค้ชพี่ตุ้มเนี่ยจะเป็นคนสอนแล้วก็ให้โค้ชพี่กุ้งทำนะคะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ทุกคนก็สามารถทำตามโค้ชพี่กุ้งได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็โค้ชพี่กุ้งกับพี่ตุ้มเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโปรแกรมหุ่นดี สิบสี่ วันอยู่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลย
ครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ท่าแรกนะครับเราจะแนะนำก็คือว่าเรานั่งลักษณะแบบนี้นะครับเอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยนะครับให้โค้ชพี่กุ้งยกขาแล้วก็เอามือตบไม่ใช่ยกขาข้างเดียวครับแล้วก็มือตบไปอ่า
อ๋อ
อย่างนี้นะครับเราลองดูทำยี่สิบครั้งนะครับอ่าลองทำยี่สิบครั้ง
พุงมันจะรู้สึกเกร็งไปด้วยเลย
อ่า โอเค ยี่สิบครั้งนะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆหลักสำคัญคือพยายามเอนตัวไปด้านหลังเพราะเราเอนตัวไปด้านหลังเยอะๆเนี่ยนะครับหน้าท้องเราจะรู้สึกเกร็งนะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองเนี่ยเราจะเหมือนกับโม่แป้งเห็นไหมครับโม่แป้งจับมือประสานหมุนเหมือนกับโม่แป้งลองวนไปก็คือซ้ายสิบครั้งแล้วก็ขวาสิบครั้งโอเคอ่ะโค้ชพี่กุ้งลองทำดูครับผมครับวนไปอ่าหนึ่ง
ถูกไหมเนี่ย
โอเคสองเห็นไหมครับว่านับด้วยนะครับ
สา
โอเค
ม
เวลาเราโยกเห็นไหมครับโยกไปข้างหน้าเยอะๆแล้วก็เอนมาข้างหลังเยอะๆหน้าท้องเราจะเกร็งมากเลยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับโอเค
สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดแล้วโอเค
แปด
เก้าอีกค้รั้งหนึ่งสิบโอเควนกลับครับวนกลับ
เกา สิบ โอ้
โอเค อ่ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ใช้ได้เลยค่ะ
เกร็งใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าแค่สิบเดิม
อ่า
เท่าไหร่ละสี
หก่สี่
ห้า
ห้าแล้วห้าแล้ว
หก
หกสู้สู้
เจ็ด
เจ็ดสู้สู้
แปด
แปดสู้สู้
เก้า
เก้าสู้สู้นะครับ
สิบ
สิบโอเค อันเนี้ยเราจะได้หน้าท้องได้บริเวณหน้าท้องเราทีนี้เราจะมาเพิ่มนะครับสำหรับท่าหน้าท้องอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับ flutter kick ก็คือกรรไกรนะครับยกขาขึ้นแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหลักการก็คือว่าอย่าลืมว่าเราเอนตัวไปข้างหลังเยอะๆเหมือนกันการเอนตัวโน้มตัวไปด้านหลังเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราอะไรครับก็คือเกร็งหน้าท้องเราเนี่ยจะเกร็งมากขึ้นไม่ต้องถึงกับนอนนะครับอ่าโอเคเอาแค่นี้พอเหยียดขาตรงๆโอเคลองดูยี่สิบครั้งครับหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่กรรไกรขึ้นลง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบ
โอ้เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอดห้าสิบยังฟิต <laughs> โอเค
ถ้าถ้าคนที่แบบว่าทำไม่ได้นะคะแนะนำว่าก็อย่างนี้แล้วก็ วาง
อ่าได้ได้ได้แล้วก็วางวางกับพื้นให้ส้นเท้าวางกับพื้นไปเลยก็ได้นะครับครับทีนี้เราจะมาอีกท่าหนึ่งก็เรียกเป็น
แล้วก็ขึ้น วางที่พื้นเลย ใช่
Russian twist ก็คือเราจะบิดเอวซ้ายขวานะครับอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของเอวเราด้วยนะครับโอเคลองดูครับผมไปหนึ่งสองสามสี่ยี่สิบครั้งนะครับห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าและยี่สิบโอเค สี่ท่านะครับสี่ท่าง่ายๆนะครับทุกคนลองทำดูแล้วก็ในส่วนของจำนวนครั้งเนี่ยเราเราแนะนำว่าประมาณสิบครั้งขึ้นไปต่อหนึ่งท่านะครับใครไหวสิบไปสิบใครไหวสิบสองไปสิบสองใครไหวสิบสามไปสิบสามใครไหวสิบห้าไปสิบห้าหรือใครไหวยี่สิบในแต่ละท่าก็ไปยี่สิบแล้วเราทำอย่างน้อยก็คือประมาณสามเซตต่อหนึ่งท่านะครับเราทำก็คือทั้งหมดสี่ท่าง่ายๆแบบนี้มันจะใช้เวลาประมาณเพียงแค่สิบถึงสิบห้านาทีเท่านั้นเราก็สามารถที่จะใช้เวลาประมาณบริหารเวลาประมาณสิบถึงสิบห้านาทีในการบริหารหน้าท้องของเราได้นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตอนนี้โค้ชพี่ตุ้มพี่กุ้งจากเพจห้าสิบยังฟิตเนี่ยเปิดกรุ๊ปหุ่นดีสิบสี่วันใครสนใจทักมาค่ะ
โอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ